ส่วนใหญ่เลือกเรียนที่นี่เพราะอาจารย์ใส่ใจและก็ทำสื่อออนไลน์ให้นักเรียนกลับไปโปรโมท ครูหนิงเน้นเสมอเพื่อให้สมกับที่ได้รับการไว้วางใจ ในขณะที่ห้องหนึ่งกำลังเตรียมตัวรับใบประกาศกัน อีกหลาย ๆ ห้องอาจารย์ทุกคนก็ train อย่างเต็มที่พร้อมกับทำสื่อให้กับนักเรียนไม่ใช่เพียงแค่เทคนิคดี
ไม่
จะประสบความสำเร็จได้ครูหนิงยังให้นักเรียนเรียนการทำสื่อออนไลน์ไปด้วยค่ะ
แต่
และนี่คือเบื้องหลังการทำงานของอาจารย์ที่นี่ค่ะ ไปแล้วนะคะอาจารย์ทำสื่อให้นักเรียนค่ะ อาจารย์จะส่งคลิปให้นะคะ นักเรียนยืนสวยๆ เดี๋ยวอาจารย์เก็บภาพให้ไปทำสื่อ จะได้เอาคลิปไปใช้ คนนวดก็ยิ้มด้วยแอบยิ้มหน่อยแอบยิ้มหน่อย
อมยิ้ม
คนถูกนวดก็ยิ้ม คุณหมอก็ยิ้มด้วยเออ มองกล้องหน่อยค่ะ เรียนจบออกไปลูกศิษย์ประสบความสำเร็จคือความภาคภูมิใจของความเป็นครูค่ะ ยินดีปั้นและดันให้สุดค่ะ The Magic Academy สถาบันพัฒนาสุขภาพและความงามครบวงจร รังสิตปทุมธานี